กูเนาะไว้หน่อย ลูกเพิ่น เพิ่นสินั่งไปตามมัน อ่าเข้มถอดเข้มทางไปจังซี่เนาะ เดี๋ยวว่าแสนสิถามเบิ่งรายละเอียดของเพิ่นเนาะว่าเป็นจังใดพ่อพี่น้องเอ้ยได้กินว่าข้าวบ่นี่
กินแล้วบอกไงไหมกินข้าวแกงปลาบอกไงลูก
กินกับหยัง แกงห่านคือว่าได้เนาะ
ปลา ว่าแล้วไหมว่าไงไหม
น้ำ
อยากนำอยากได้
น้ำ
อ่าอยากกินน้ำเพิ่นว่า
เออพอได้บางคำแต่ว่าต่อยาวอะบ่เป็นจะได้คำสั้นๆนะ
เอออยากกินน้ำ เอ อแต่ว่าบางครั้งบางคราวเพิ่นก็ยังแบบเว้าได้เนาะกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนกายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกามื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็อยู่ที่อ่าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพ่อน้องเอ้ย ก็มีคนแนะนำบ่าวแสนเนาะมาว่าอ่าครอบครัวผู้นี้เนาะเพิ่นมีน้อง อ่าลูกสาวเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นบ่สบายว่าซั่นเนาะจักเพิ่นเป็นหยังก็บ่ฮู้เพิ่นบ่าวแสนก็ได้พ่อน้อยเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวแสนก็สิขึ้นไปถามเบิ่งเรื่องราวรายละเอียดของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดพ่อน้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นคนบ้านอ่าจอมเพชรเนาะ อ่าเพิ่นก็มาอาศัยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละพ่อน้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวแสนก็สิขึ้นไปถามเบิ่งเรื่องราวรายละเอียดของเพิ่นเนาะว่าลูกสาวเพิ่นเป็นหยังกันแน่พ่อน้องเอ้ยเนาะ อ่า นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นหมองอ่าอยู่อาศัยของเพิ่นพ่อน้องเอ้ย
แต่เพิ่นเลยกะสิบ้าบ่เพิ่น
เนาะ <laughs> อ่าผู้เนาะผู้นี้อันนี้จะเป็นอ่าผู้ที่อัน อ่าแนะนำบ่แสนมาเนาะโอ้ยเพิ่นกำลังย่างมาเนาะ <laughs> เออ เอาเข้าเข้านำกันนั่นแหละเนาะเพราะว่าทางกันเอื้อยเพิ่นเป็นคนแนะอ่าบอกเนาะเมื่อวานนี้ <laughs> เนาะ เออเนาะอันนี้ก็สิเป็นเอาอันก่อนเด้อขออนุญาตก่อนเนาะแป๊บหนึงเนาะ <laughs> อ่าสบายดีเด้อสบายดี
สบายดี
โดยโดยเนาะอ่าผู้นี้เนาะที่อันว่าได้บอกขอแสนเมื่อวานนี้เพิ่นเอาเอ่ยมาครอบครัวของน้องผู้นี้เนาะเพิ่นบ่สบายเนาะ
เออ ก็แม่นหั่นแหละแม่น
เพิ่นเป็นจังใดเนาะอันครอบครัวเพิ่น
อันเขาว่าพื้นเลงการนี่นี่แหละเลงแต่คนพิการว่าพื้นอันแบบว่าคนมีอันสมบูรณ์หั้นนะเขาว่าพื้นหลานผู้นี้ก็มีสมบูรณ์คันลูกเพิ่นเองก็แบบเป็นคนมีอันสมองสาหั้นนะเพื่อสิว่าเอามื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อผู้เพิ่นจังฮู้จัก
โอ้ โดย โดย
เขาว่าพื้นป้ากะเพิ่นเลงเพิ่นเลงป้าอยู่หาป้าอยู่เฮินก็ไม่ได้มีลูกมีโผ
โดย
ป้าก็ไม่ได้นานเท่าแล้วก็มาหน้าก็ไม่ได้
อ๋อ
แถมเพิ่นยังผ่าตัดแต่เคลือบอนแต่ข้าวแต่ยังแต่ข้าวเพิ่นยังหนุ่มแต่กี้แล้วมีหลานอีกผู้หนึงอีกอยู่เฮินน่ะ
อ๋อ หลานผู้หนึ่งอีก
แม่นเพิ่นเป็นเป็นชักหันเด้
เป็นเป็นอ๋อเป็นเป็นเป็นซักอ๋อ
เป็นเป็นปลาหมูนะคือว่าคือบ้านเฮาเอิ้นหั่นนะแต่เพิ่นสิเป็นตั้งแต่เกิดจนฮอดเท้าเดี๋ยวนี้
โดยโดย แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ยังเป็นยังเป็นอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่คุเป็นอยู่คู่มือเลยแต่ก็ซื้อยามากินน่ะนะ
ในในครอบครัวของเพิ่นนี่บ่
แม่นนะครอบครัวผู้นี้แหละ แล้วมีแต่คนมีเต็มอันเต็มในแต่เพิ่นหั่นแล้ว
เออ
ก็หันมีแต่คนมีสมบูรณ์เบิดแล้วก็มีมีผู้เลงแล้วก็มีมีผู้ได้รู้ได้โพดแล้วคนในคนมีเต็มร้อยเวลาเฮาสิส่งไปงานเนาะอันตเพิ่นเปิดนะสมัครอยู่สวรรค์เฮาเคยเฮาเคยอันอันนั้นฮะเพิ่นก็เบิ่งแต่ฮู้ชื่อเพิ่นก็ยังไม่เอา
เออ โดย โดย อ๋อ
ไม่เอาอันผู้นี้นะผู้อยู่เทงฮะเด้ผู้หนึ่งฮะเด้
อ๋อผู้นั้นบ่
เออผู้ปิ่นเชอมาฮะเออ
อ๋อผู้นั้นก็คือครอบครัวเดียวกันบ่
แม่นครอบครัวเดียวกัน
เป็นอ้ายน้องกันเนาะ
แม่น
เป็นเอื้อยเป็นน้องกันอ่าผู้
เออแม่นแล้วเลงเลงล้านมีแม่นดอกว่า
ผู้ เอาบ่ได้เป็นลูกเพิ่นบ่นี่
บ่ล้านล้านลูกนะสาวลูกนะสาวพ่อแม่เพิ่นละตายเพิ่นแล้วบัดนี้
อ๋อ
แล้วป้าแล้วผู้อยู่เฮิรนแล้ว เลงทั้งเพิ่นนี้แล้วก็แล้วผู้นี้แล้วสิมาอาสาเลงหักเพิ่นเราเว้าว่าพี่บ้าอยู่บ่เทินเพิ่นเว้า
อ๋อเพิ่นว่าว่า
มีแต่มันผู้นี้แล้วเป็นคนเลงมีแต่หลานน้องสาวเฮานี่ผู้อุ้มลูกน่ะเลง
เอ่อก็คืออันทั้งเอื้อยเป็นพี่น้องกันบ่นี่กะ
หาเงินไปสู่ แม่นเป็นพี่น้องคือผู้นี้เลยเป็นลูกนะอันน้าสาวเขาเด้
เออ โดยโดย
เออแล้วเพิ่นสิเลงป้าอยู่เฮิรนแล้วก็มีหลานสองคนก็มีคนมีเต็มหมดช่องดอกมีสองคนก็ดิ
เนาะ เออ อ่าสะเนาะจั่งใดก็สิไปถามเบิ่งอันตัวจริงเพิ่นเนาะ
นั่นแหละยังวะอืม
ว่าเป็นจั่งใดเรื่องราวต้นปลายสาเหตุเป็นจั่งใดเนาะก็สิขึ้นไปถามเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละยังวะมันเป็นอะไรยัง
<laughs> อันขออนุญาตถามชื่อเอื้อยก่อนเนาะชื่อว่าจั่งใดเนาะนี่
เฮาได้ซื้อหอม
ชื่อหองบ่อ๋อหอมเนาะ
<laughs> หอม แม่น
โอ้ชื่อหอมเพิ่นว่าเนาะชื่อคือแม่ของบ่แซนเลยอันนี้เนาะ <laughs> เออเป็นจั่งใดมีครอบครัวแล้วบ่แบบอันอยู่อาศัยอยู่นานี่บ่อันนี้นะ
แม่นคือเฮาก็อาศัยอยู่ไร่นานี่เด้
ใช้เถียงเอื้อยอยู่ไส อ๋อเถียงนี่บ่
เออก็คือเฮาก็ยัง้ว่ามีอุดมสมบูรณ์นั่นแหละแบบว่า
โอ อ๋อ
ลูกเต้าก็ไม่ได้เป็นคือคือผู้นี้ว่าซั่นซะ
อ๋อคือครอบครัวเอื้อยน่ะเพิ่น
อืมคือเฮาปะไปหาหน่อไม้หน่อมันก็ได้หั่นนะคือเพิ่นละไปไม่ได้คืออันเฮ็ดนั่นแหละ
พออยู่พอกินเนาะว่าแล้วก็เนาะ อืม ปะบ่ได้เลยเนาะ
โอ้รถไถมามันก็ลัดนำทางลูกไอ้เธอและรถไถเย่ๆหักเขาว่าพื้นเทวดาเพิ่นขุมนะมั้งแต่แนวนั้นอุ้มเพิ่นอยู่จังซะ
อ๋อ อืมเป็นแบบนี้เนาะ
แท้จริงคนน่ะได้แปดเก้าปีแล้วเด้
แบบว่า แบบ เพิ่นเคยไปหาหมอแบบว่าเพิ่นเคยไปหา
แม่นเคยมันเคยพาไปอยู่
อืมเคยพาไปอยู่เนาะ
เคยพาไปหลายบ่อนอยู่หาเพิ่นมีแต่ว่าสมองว่าสมองทำงานสามีแต่
อ๋อ
มีแต่เพิ่นเฮออันปั๊บความสมองแล้วหักเฮาผัดเยอะไปเพิ่นมีมีเงินมีค่าไม่ได้สมมุติว่าหาเมืองทองเมืองไทยหั่นนะ
อ๋อ อ๋อ โดย
เฮาไปได้แต่อยู่สวรรค์เฮานี่แหละเฮาก็สำหรับเฮาก็บึแล้วก็ในเฮาคนมีเนาะ
โดยอ่าสำนักก็มุขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะเนาะที่อ่ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเนาะ
ขอบใจคือกันนั่นแหละ
โดยโดยอ่าก็สิได้เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่อันนี้ก็สิเป็น
มีแต่พ่อโคเพิ่นโอ้ยมีอันนั้นได้พ่อโคเพิ่น
<laughs> เนาะเถียงไร่เถียงนาเพิ่น
แต่เลยคนที่บ้าจะมื้อยังแต่คนนี้แต่เพิ่นนั่นแหละคนนี้แล้วใคร
เออเนาะ อ่าขออนุญาตขึ้นหน่อยเด้อ <laughs> อ้าวมานั่งอยู่พี่เด้อ เนาะ อ้าวเนาะ อ่าสบายดีเด้อสบายดีอยู่ห่ะ
สบายดีสบายดีไหมลูก
สบายดีอยู่สบายดีเป็นบ่
สบายดี
เออโดยอ่าขออนุญาตอันนี้ไมค์เนาะ นี่ไมค์เด้อ เออเนาะ
อันนี้
เอา
บ่ดื้อ บ่ดื้อลูกบ่ดื้อ
เออ เออเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ
เออ เพิ่นเว้าบ่รู้เรื่องดอก
แบบเว้าบ่รู้เรื่องบ่
โอ้แม่นแล้ว
โดย ฮะบ่รู้เรื่องแปดปีแล้ว
เออ
<laughs>
เป็นจั่งใดล่ะฮะเจ้ารู้
บอกอ้ายแม่ลูก
เจ้ารู้จักบ่ว่าพ่อนี่
<laughs>
เจ้าชื่อหยังอันนี้น่ะ
ชื่อลำยาบอกอ้ายหน่อยอืมชื่อ
ทูจ้าบ่ <laughs> ทูจ้าเอ
<laughs>
อลำยาเนาะ
โดย
จักปีแล้วเนาะ
แปดปีแล้ว
อายุแปดปีเนาะนั่งดีๆอยู่ล่ะ
โดย
<laughs> โอเค
แปดปีแล้ว
แปดปีพ่อพี่น้องเอ้ยเอ่อใช้อันพ่อแม่เพิ่นได้จ้ะ
ข้อยน่ะเป็นพ่อเป็นแม่
อ๋อคือเอื้อยเป็นแม่เพิ่นบ่
โดยแม่นแล้ว
อ่ามีลูกจักคนเนาะนี่
ลูกคนเดียวเราก็ได้ผู้เดียว
คนเดียวนี่
โดย
เอ่อมีลูกคนเดียวพ่อเพิ่นได้จ้ะ
พ่อเพิ่นไปไถนา
อ๋อพ่อเพิ่นไปไถนา
โดย
เอ่อมีลูกผู้เดียวเนาะโดยเอื้อยชื่อว่าจั่งใดเนาะ
ชื่อไซ
ชื่อไซ
โดย
อายุจักปีเนาะ
อายุสามสามสิบสี่
สามสิบสี่ปีเนาะ
โดย
อ่าในครอบครัวนี่มีจักคนเนาะ
ก็สี่ห้าคน
ทำเพิ่งเห็นเปิดปากเพิ่ง
สี่ห้าคนบ่
สะเปิมสะปาวโดยกับป้าผู้หนึ่ง
อ๋อ โดยโดยเนาะผู้นี้ผู้นี้ก็เป็นเป็นเป็นเอื้อยบ่อันนี้น่ะเอื้อยบ่คือ
เพิ่มเพิ่มที่หน้าหา
เป็นเป็นหลาน
เป็นหลานบ่ผู้นี้น่ะ
ลูกน้องสาวอีแม่
อ๋อสบายดี
สบายดีเปิ้ม
เอื้อย
ไปดีนะแม่
เอ่ออ๋อเพิ่นก็เป็นแบบนี้คือกันเนาะอันนี้เนาะ
แม่เพิ่นดีแล้วดอก
โดย
นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นมาแต่ไสมาแต่หาหน่อไม้บ่นี่
โดยไปหาหน่อไม้ <laughs> ได้อยู่
เพิ่นเพิ่นเว้าได้บ่ผู้นี้น่ะ ได้อยู่เออแต่ว่าคันสิเว้าได้กับเพิ่นก็เป็นแบบอ่าบ่เต็มปานใดเนาะว่าแล้วก็เนาะ
บ่เต็ม
แม่ค่ะก็เวลามือนี่กะชันชันเช่นเช่นไหน
เพิ่นบ่เต็ม
อ๋อขออนุญาตเด้อเนาะขอโทษหลายๆเด้อเนาะ
เป็น เวลามือเวลาจับหันจับนี่โพยมันเตะ
<laughs> โดยโดยแต่ว่าเพิ่นก็รู้จักทำมาหากินอยู่แหละเนาะไปหาอยู่หากิน
บ่เราโลดเล็ก เออไปหาหน่อไม้แล้ว
ไป ไปอยู่แต่ว่า
คำว่า
เออ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะบ่ได้
ไปหาเอ็นฮันเอ็นนี่แล้วเพิ่นมีเอา
อ๋อ
แม่ว่าเขาจะไปโรงงานบ่เพิ่นสมัครแล้วเพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่รับ
อ๋อเพิ่นบ่รับ
เพิ่นเพิ่นเบิ่งที่โหแต่หูเพิ่นยังบ่เอา
แม่นแม่นเนาะ
โดย <laughs>
เออก็คือ
ตอนนี้เขาเคยชงไปชงคือแล้ว
เรื่องที่ไร่ที่นานี่ก็มีอยู่เนาะเรื่อง
ก็มีก็บ่ค่อยกุ้มปานใด
มีกะว่าของเขานี่แหละหน่อยหนึ่งมันกะทันมีแหละมัน
ทันได้มีแหละ
อันอันใช่ว่าเขาปั้นเฮาแม่นะฮะ
เอาไปคือไร่นาตะกร้าเรานี่ยังบ่มีบ่
ก็เป็นของตัวเองน่ะยัง
ยังอยู่เนาะเป็นอันนี้เป็นของไผเนาะอันนี้
โดย
แม่
ของแม่
ของแม่เนาะคืออาศัยอยู่นำแม่บ่ซุมื้อนี้น่ะ
โดย ซุมื้อนี้หั้นก็
แบบ
อยู่นะแม่แล้ว
อยู่นำแม่
อยู่นะแม่แล้ว
อยู่นำแม่เนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยเนาะก็รายการได้บุ้งแล้วบ่แล้วเนาะ
โดยได้แล้ว
อะไรบ้านนี่
โดยโดย
<laughs>
เนาะอาจะจั่งใดก็สิถามเบิ่งเรื่องราวของน้องเพิ่นเนาะต้นปลายสาเหตุก่อนเพิ่นสิเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นเป็นมาตั้งแต่แบบแต่เกิดบ่หรือว่ากำลังเป็นอันนี้น่ะ
ข้อยว่าเพิ่นเป็นมาแต่เกิดแต่ว่าช่วงอันเพิ่นย่างได้น่ะประมาณสี่ปีกว่าเพิ่นจึงได้ย่างเพิ่นแบบ
อ๋อสี่ปีเพิ่นจั่งได้ย่าง
โดย
ป๊าดแต่ปกติก็
เพิ่นจะคลานไปจั่งซี้นะ แต่ เราเคยพาไปหาหมอเพิ่นว่าว่าสมองมันพัฒนาการช้า
อ๋อสมองพัฒนาการช้า
โดย
บัดตอนเอื้อยท้องแล้วหยังบ่ได้ไปผากท้องหรือว่าไปเช็กเบิ่งบ่
ไป ไปอยู่แต่เพิ่นก็ว่าปกติตอนไปฝากนะโดย
ไป ปกติ อ๋อ
บัดตอนคลอดเลย มัน มันคลอดยากหั้นนะ
คลอดยาก
โดยแม่นแหละ
โดยโดย อืมเพิ่นก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ
โดยเป็นแบบนี้ ปะบ่ได้เลย
ปะบ่ได้เลยสิไป
ไปหาอยู่หากินก็ปะบ่ได้
อ่า แต่ตอนอ่าคลอดออกมาก็เพิ่นก็ปกติเนาะ
เพิ่นก็ปกติสี่โลห้ากรัม
อ่า
น้ำหนักก็
มันเฮาว่ามันใหญ่เกินเนาะหรือว่า
มันใหญ่เกินบ่หรือแนวใดก็
ปกติเพิ่นหาผู้ชาเนาะแบบเพศเพิ่นน่ะนะหรือว่านั่นเลยบ่
บ่รู้
แบบเราเลี้ยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เรามีความผิดปกติแบบ ตั้งแต่ตอนจักเดือนเนาะแบบนะ
ประมาณ เพื่อสิรู้จักว่ามันพัฒนาการช้านี่ประมาณ
แม่นแม่น แม่น
เป็นปีปีกว่าพู้นแหละ
ปีกว่าจั่งรู้จักว่าน้องเริ่มอ่าบ่ปกติแล้วเนาะ
บ่ปกติบ่บ่คือเด็กน้อยทั่วไปหั้นนะ
โอ้ โดยโดยเคยพาไปหาหมอหาหยังบ่
ไปอยู่แต่ว่าไปหาตามบ้านเฮาตามสวรรค์อิหยังนี่เพิ่นก็ ให้ยามากินนะ
อ๋อ ไปหาหมออยู่เนาะ
โดยแต่เพิ่นก็แนะนำให้ไปลองไปฝั่งนั้นลองเบิ่งเพิ่นว่าแต่ว่า
ฟังไดเนาะ
เงินเฮาแล้วฝั่งไทยนะเขาให้แบบยาเพิ่นแบบ
อ๋อเหมือนเพิ่นแนะนำให้ไป
สิเก่งสิดีว่าซี้นะ
อ่ารักษาอยู่ไทยเนาะ
รักษาอยู่พู้น
ค่าใช้จ่ายแบบแพงบ่
โดยก็ย้านว่าแพงแล้วต้องใช้เวลาอีกหั้นนะมันก็ต้อง
อ๋อแพงยาก็แพงแล้วก็ใช้เวลาอีกเนาะ
โดยเพราะว่าคนแบบนี้เด้เขาต้องให้ยาตลอดหั้นนะ
อ๋อ
บำรุงสมองว่าซั่นซะ
แต่ว่าหากบ่ได้เคยเพิ่นบ่ได้แบบเคยซื้อยาบำรุงมาให้เพิ่นบ่
ก็โดนๆซื้อเทื่อหนึ่งแหละก็ เวลาพอมีเงินก็ซื้อแบบบ่มีแบบนี้ก็บ่ได้ซื้อนะ
อ่า โดยโดยเนาะก็อยากไปอยู่หาหมอก็เนาะ
อยากไปคันมีเงินก็ไปแหล้ว
อ่า โดยโดย แต่เคยไปแบบเบิ่งทางหมอทางหยังที่อยู่บ่เคยไปเบิ่งบ่แบบนี้กะ
ไป ไปเบิ่งอยู่เป็นทางหมอเพิ่นเว้าว่า
หมออันนี้นี่บ่หมอพื้นบ้านนี่เห็นบ่ หมอพื้นบ้าน
แม่นแม่นหมอพื้นบ้านเรานี่นะ
เคยไปเพิ่นก็เว้าว่า เป็นกรรมเก่าแต่ชาติที่แล้วอิหยังหั้นนะเราก็
อ๋อกรรมเก่าแต่ชาติที่แล้วติ
พยายามไปแก้ โดยแม่นแหละ
แบบ เราก็
ไปแก้ตลอดอันนี้ก็
อ่า
ไปบ้าไปหั้นไปนี่ไปครบเบิด
แต่ก็ยังบ่
ทานโทษก็ยังไปบ้า
บ่ยังคือเก่า
คือเก่าเนาะบ่แล้วก็ อาจสิเป็นแบบว่า อันโรคเพิ่นเองเนาะว่าแล้วก็เนาะ
โดยแม่นเด้อ
อืม ใช่ล่ะ ฮะ
<chuckles>
จักอยู่บ่รู้จักอยู่บ่ว่าเว้าหยังนี่ หือ
<chuckles>
หือ
เว้าก็ยังบ่เข้าใจจักคำ
เอ่อ แล้วเอิ้นแม่มึงอยู่ห่ะเอิ้นแม่มึงดูแม่สิ
แล้วเท่านั้น
เอิ้นพ่อก็บ่ได้บ่
บ่ได้
แต่คือเพิ่นสิอยู่แบบนี้ของเพิ่นเนาะว่าแล้วก็เนาะ
อยู่แบบคันว่า ไปแบบแป๊บหนึ่งน้อยหนึ่งนี่แบบ มามาเถียงบ่ถูกโลดนะบ่จักกำ
อ๋อเขาเพิ่นไปแต่ว่าเพิ่น เพิ่นไปเองเพิ่นไล่บ่ไปหั้นไปนี่
ได้แต่ว่าเพิ่นมาบ่เป็นบัดนี้ไปแล้วนะไปแล้วไปเรื่อยๆเลยแหละแม่สิว่า
อ๋อ คันแบบนี้ต้องเราต้องเบิ่งแบบบ่ให้ขาดสายตาเลยเด้เนาะ
บ่ได้ขาดเลยคันเวลาแบบ
คันเผลอนี่แม่นแบบบ่เห็นรถบ่นี่
บ่เห็นคันเวลาเราลืมว่าแบบแนวกินแบบเป็นแบบ แนวเบื่อแนวหยังก็กินจนเบิดบ่ได้จัก
อ๋อ
กินเข้าปากโลดนี่
บ่แล้วก็มีหยังเพิ่นก็กินไปโลดนำบ่ได้ก็เนาะเห็นเป็นเห็นหยังก็เนาะ
กินโลดเป็นหยังก็อย่าจับใส่ปากเบิด
โอ้
เพิ่นบ่ได้จัก
ก็เป็นตาอีตัวน้องอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืมแต่ว่าทางหมอเพิ่นแนะนำให้ไปไทยเนาะไปรักษาอยู่ไทย
ไปรักษาไปเอาให้เอายามากินมาติดต่อหยังเพิ่นบอกนั่นนะ
อื ม
เพิ่นแนะนำอยู่แต่ว่า ยากนำเงินนำคำนี่แหละไปก็บ่แม่นสิค่าใช้จ่ายถูก
แม่นน่ะเนาะ
เพื่อค่ารถค่าลางค่า
อยู่หากินเนาะบ่ได้ก็เนาะ
เราต้องเฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดหยังอีกโดย
อา โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดหยังจ้ะซุมื้อนี้เอื้อย ประกอบทำมาอาชีพหยังเนาะ
ก็ <laughs>
ทับหน้าเห็นไหม
อยู่แต่นานี่แหละ
อยู่แต่นาเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดย
ไหมเห็นแล้ว
ยังดีแต่ว่าเรามีไร่มีนาเฮ็ดเนาะ
อืมอยู่แต่หน้า
โดย
เออแบบ
อืม
หน้ากับหน้าแม่
นอนแบบ อาศัยเรานอนเรานอนอยู่นานี่เป็นเป็นหลักเลยบ่อยู่นี่ตลอดเลยบ่
โดยอยู่นี่ตลอดเป็นหลักเลย
แบบบ่ได้เข้าบ้านบ่
โดย
โอ
ยาม้เหลงกับอยู่แต่หน้านี่แล้วไก่กับชงทับโต๊ะคือเห็ดนี่แหละ
บ่ดื้อลูก
หยังล่ะ
บ่ดื้อลูก
แต่ว่าเพิ่นบ่ฟังเลยเนาะ
บ่ดื้อ บ่บ่ดื้อลูก
ไผล่ะเจ้า
นั่น
เจ้าอยากกินบ่ขนม
หันอ้ายถามมาลูกอ้ายถาม
ให้พ่อถามนี่ พ่อถามเจ้าอยากกินขนมบ่
อยากกินขนมบ่อ้ายถามนะ
ฮะ
เบิ่งนี่เบิ่งนี่กองน้ำเพิ่นนั่น
<laughs>
เฮาเว้าหน้าตา
เอ๊ะ
เออ
น่ะคือคนดีเฮาเว้า
เนาะ
อ้าวเออแต่บัด
งำ
เบิ่งหน้าตาเพิ่น
มันมีจักถีบเลย
โอ้เป็นหยังภูเขาเจ้าเป็นหยังล่ะน่ะ
เป็นตุ่มแล้วนี่แหละแพ้ง่าย
แพ้ง่ายเนาะโอ้เป็นตุ่มอีก
โอ้ยเบิด บางทีก็มักเจ็บท้องเจ็บหั้นเจ็บนี่ไปโรงหมอตลอดเดะ
เออ
เดือนหนึ่งเทื่อสองเทื่อไปโรงหมอก็
ต้องไปตลอดบ่ไปเช็กเบิ่งตลอด
ไปแบบ เป็นไข้เป็นหนาวเพิ่นก็เป็นดุหั้นน่ะบ่แข็งแรงเดะ
อืมเป็น อ๋อเพิ่นบ่แข็งแรงเนาะ
โดยเป็นตลอด
เออ
คันลมคันฝนก็ปอดขึ้นจั่งซี้นะ
โอ้
บ่ดื้อเด้อลูก อีหล่าบ่ดื้อ
มันเมื่อยได้เนาะมันเริ่มเริ่มเริ่มสิเมื่อยได้เนาะ
<laughs> บ่ดื้อลูก นั่งลงนั่งลงนั่งลงอ้ายอ้ายบ่ให้ขนมเด้
เจ้าเจ้าสิไปไส ลองลองปล่อยลองปล่อยเบิ่งเพิ่นเพิ่นสิไปไส
อยากไปไสลูก อยากได้
ฮะเจ้าได้อันนี้บ่
<laughs> บ่ของอ้ายแตกเด้อลูก
เจ้าสิเอาบ่อย่างเงินเดี๋ยวว่าจะเอาเงินให้เด้อเอาเงินให้เด้อไว้ไปซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
บ่ดื้อลูก
อ่าเนาะเอาพี่น้องเอ้ย
บ่ดื้อเด้อลูกเด้อ อืม
อ๋อสำหรับพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องราวรายละเอียดเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละเนาะน้องเพิ่นก็เป็นมาตั้งอ่าตั้งแต่เกิดก็ว่าได้เนาะว่าแล้วก็เนาะ
โดยตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่กำเนิดเลยนั่นแหละเนาะเดี๋ยวว่าสิจะสิเอาเงินอ่าให้เพิ่นเนาะหนึ่งแสนเนาะเอาล่ะเอาล่ะเงินนี่อะ
ทุย่าก่อนลูก
ไว้ซื้อกินได้ล่ะเด้อ
รับได้ไหมลูก
ทุย่าก่อนนี่แหน่เบิ่งอ้ายดูหั้น
เดี๋ยวเจ้าของยังลำบากกินนี่น่ะเพิ่นแน่รถไถพุ่นเนาะ
ทุย่าก่อน
เดี๋ยวเล่นหารถไฟอีกบ่ได้
<laughs> เพิ่นเรียกว่ารถไถพุ่นเนาะเพิ่นสิมาไปเบิ่งรถอยู่ริมทางบ่จักบ่คือมักมาไปนั่งอยู่ทาง
<laughs>
<laughs> เออเอาล่ะ
ทุย่าก่อนลูกทุย่า
เป็นหยังนี่จักจักอยู่บ่นี่จักบ่เงินเพิ่นสิจักอยู่เนาะไว้ซื้อกินได้ล่ะเด้อ
<laughs> โดยบอกอ้ายเลย
<laughs>
เออๆๆๆบ่ดื้อเด้อลูก
ฮะเป็นหยัง
เอ้ยอีบ่ดื้อลูก
เออ
<laughs> นั่งได้ไหมลูกนั่ง
ปะบ่ได้เด้พ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็อืมพ่อเพิ่นก็มีเวียกงานเฮ็ดหยังจ้ะซุมื้อนี้
บาง
ไม่มีเลยพากันเอ็ดนาอยู่กันมาอยู่นำกันอยู่ให้อยู่นะ
เฮ็ดนา
อืม
ที่เกิดเมืองบ้านนี่มันมีเวท
อืมอาชีพหลักก็คือทำนาเนาะซุมื้อนี้เนาะ
อืม โดย
แบบแบบบ่ได้มีแบบว่า
พากันมัน
งานเฮ็ดแบบเป็นหลักบ่แบบว่างานนี่นะอยู่นำบ้านนำเมืองเราซี้
เอ่อ ก่อสร้างก็ได้ไปอยู่แต่โดนๆไปเทื่อหนึ่งหั้นนะ
อ๋อแต่ว่าเราไปเป็นช่วงเนาะ
โดยเป็นช่วงคันยามนาวันนี้เราไปบ่ได้หั้นนะ
อ๋อ โดยโดยเราก็คือว่าละยากเนาะ
โดย
ยามไร่ยามนาก็เอออ่าจั่งใดก็มีแต่ให้สู้ต่อไปเนาะเอ้ยเนาะ
โดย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 
สู้ต่อไปเด้อ บ่าวเป็นกำลังใจให้หลายๆเด้อเซาไวๆเด้อบัดนี้เด้อ
โดยลูก บอกบ้านไหมโดยสิ
เออ
เช้านี้แม่ได้ฮอดไปฮอดสิหารัด
เจ้ามี
เช้าเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าลองเว้าเบิ่งอยู่หาเผื่อว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเจ้าอีกแล้วหาค่าเฮ็ดค่าหมอ
บอกแม่ลูกบอกแม่ลูก
เจ้าอยากไปหาหมออยู่บ่ล่ะ
อีหล่าสิไปบ่ลูก
ไปบ่
เพิ่นก็คือสิอยากคือเด็กน้อยคนอื่นนะเวลา
เออเพิ่นบ่รู้เลยเนาะ
ไปเล่นนำหมู่นำหยังก็หมู่ก็ปบเขาย้านเด้ย้านมันตีว่าซี้มันก็บ่ได้จักเด้ซะ
อ๋อ อ๋อ
บ่มีหมู่ล่ะบ่มีหมู่เล่นนำบ่มีเด็กน้อยเล่นนำ
แต่ว่าหมู่ก็บ่อยากเล่นนำเนาะ
โดยมันแบบแบบเราอยากตีแล้วก็ตีเด้ซะเราบ่จักเด้ซะ
อ๋อแต่ว่าว่าสิเบิ่งความรู้สึกเพิ่นตอนนี้จักเพิ่นจักเป็นเป็นลักษณะแบบสิรู้เมื่ออยู่เป็นบางคราวได้เนาะแต่แม่นๆๆ
โดยแม่นอยู่บางมื้อลางลางมื้อเพิ่นก็รู้จักอยู่หั้นน่ะเพิ่นเว้าแต่บางมื้อเพิ่นก็เป็นช่วงว่าซั่นซะ
เนาะ เออ เวลาเพิ่นสิได้ยินเสียงรถเพิ่นสิแบบ
โดยแต่เพิ่นก็อันนั้นอยู่เวลา
เพิ่นสิอ่าจ่อใส่รถเลยเนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นแบบมักไปนั่งอยู่เบิ่งเฮียแคมทางอะนะ
แบบเพิ่นมักอยู่แบบซั้นอยู่คนเดียวซี้นะบ่มักแบบ
อ๋อ
คน แบบนั่งเล่นเล่นมีแนวเล่นแบบเป็นน้ำบ่เป็นการ์ตูนบ่เพิ่นสิกอดสิอุ้มแบบซี้นะเพิ่นมักเล่นแบบซี้
โอ้มักเล่นแบบนี้เนาะ
แต่อยู่ผู้เดียวหั้นนะ
แต่เอื้อยยังมีคิดว่าสิเอาอีกอยู่บ่ลูกบัดนี้
ก็คิดอยากได้แต่ว่าก็ย้านหั้นนะ
ย้านย้านเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนาะ
โดยก็บ่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอิหยังอีกนะ
อา
ว่าเกิดจากพ่อบ่เกิดจากแม่บ่ก็
แบบว่าก่อนเราสิมีท้องอิหยังเราเคยแบบไปไปเช็กเบิ่งเรื่องเลือดเรื่องหยังเราบ่
ยังอ้ายยังบ่เคยไปเช็กแต่ว่า
ยังเรื่องเรามีแบบปกตินำบ่แล้วก็เนาะ
โดยคิดว่าสิปกติคือคนอื่นน่ะซี้นะ
อา โดยโดยเป็นหยังล่ะคือจับๆๆอยากกินหยังเจ้ากินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
ก็บ่ได้ <laughs> กินแล้วบอกอ้ายไหมกินข้าวแกงปลาบอกอ้ายดู
กินกับหยัง แกงฮ้าน
ปลา
คือเว้าได้อะเนาะเออเว้าแกงปลาก็เว้าได้อยู่เดะ
อื
แกงปลาว่ะเออเจ้าเว้าหยังนั้นหยังนำอีกแหน่ไล่ล่ะ
ม ว่าแล้วไหมว่าอ้ายไหม
น้ำ
อยากนำอยากได้หยังลูกบ่เอาลูก
ฮะ <laughs> บ่ได้เด้อมันแตกใส่มือเจ้าได้นั่นน่ะมันแตกระเบิดได้ไอ้นั่นน่ะ
บ่เอาของอ้ายลูก บ่เอาเนี่ยบ่เอาเด้อลูกบ่เอาเด้อลูกบ่ดื้อเด้อลูก
<laughs> อืม น้ำเจ้าว่าเป็นบ่น้ำ
น้ำ
ข้าวเด้อะ
น้ำ
นี่คือน้ำ
อ่าอยากกินน้ำเพิ่นว่า
เออพอได้บางคำแต่ว่าต่อยาวอะบ่เป็นจะได้คำสั้นๆนะ
เอออยากกินน้ำ เออแต่ว่าบางครั้งบางคราวเพิ่นก็ยังแบบเว้าได้เนาะอันนี้เนาะ
โดยแต่ว่า
ถ้าว่าเรามีเอ่อแบบอ่ารักษาเพิ่นแบบจริงจังอันนี้อันน่าเพิ่นน่าจะดีกว่านี้นะเอื้อยเนาะ
นั่นแหละ
โดยก็นั่นแหละ
หลายคน
เนาะ
หลายคนก็เว้าจั่งซั้น
เพราะว่าเพิ่นวืบไปวืบมาอยู่อะนะถ้าว่าเราทางหมอเพิ่นว่าเรามีอ่าเงินไปรักษาเพิ่นอาจสิ
แม่นั่นแหละ
อาจสิดีกว่านี้นะแบบถึงสิว่าแบบว่าบ่นั่นแต่ว่าอาจสิดีกว่านี้เนาะ
และอัน เออ แม่แต่แต่แต่ยังน้อยๆเพื่อนก็แนะนำอยู่แหละ
โดยอยากให้เพิ่น
เนาะ
แบบแบบคนคือเฮาน่ะนะแบบคนโทรกันน่ะนะแนะนำกันอยู่หากผู้นี้ผัดไม่มีเงินไปอีกแล้วไอ้นั่นแล้ว
อื ม บ่แล้วก็อยู่ไปเราว่าคันสิไปก็ค่าใช้จ่ายแบบบ่รู้ว่าสิเบิดเท่าไหร่เนาะ
โดยย้านแพง
เอ
สมมุติไปขายโง่
ย้านหยัง
อ
ใช่ตัวนี้ผัดไปเมื่อใช่บัดนายอีเด้ซะคันนี้ตู้ไปมีมีอะนะขายโง่น้ำตู้ไปขายแล้วผัดหมด
โอ เค โดยโดย
การไปก็ได้บ่เธอหนึ่งอะไรแต่ว่าไปไกล
อืมเนาะถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะเห็นอีตนสงสารน้องก็ช่วยเหลือเข้ามาได้เนาะว่าสิมาเห็นแล้วก็อีตนเพิ่นอยู่พ่อน้องเอ้ยอ่าซะเนาะจั่งใดก็บ่าวก็สิได้ไปเวียกต่อเด้อบัดนี้เด้อจั่งใดก็ขอให้เจ้าโชคดีหลายๆเด้อ
โดยนี่
เนี่ย
ฮะ
โดย
จ้า
อยากได้หยัง
จ้า
เจ้าอยากได้นี่บ่
<laughs>
<laughs> เออ อยากได้บ่เว้าอยู่ห่าเจ้าอยากได้หยัง
บอกอ้ายไหมลูก
หือ
อีหล่าอยากได้หยังบ่
เจ้าอยากได้หยังน้อฮะ
ฮะ
เบอร์
เอาบ่ได้ลูกบ่ได้
<laughs>
ของอ้ายแตกลูก
เออ เออเพิ่นสิเป็นจั่งซี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็คือสิเมื่อยแล้วนั่งโดนแด่
<laughs>
อันนี้อะเป็นลักษณะคือเพิ่นอยากเว้าอิหยังจักอย่างเนาะ
โดยเพิ่นอยากเว้าแต่เพิ่นเว้าได้แต่บางคำหั้นนะ
เออแล้วเอาเอาเงินไว้ดีๆล่ะ
เอาไว้ลูก
<laughs> ไปซื้อกินเด้อ
โดยบอกอ้ายแหน่
<laughs> โอเคซั้นเนาะจั่งใดก็ขอให้โชคดีเด้อล่ะเด้ออ่าสบายดีอยู่ห่ะ
โดยเถอะ สบายดีนะลูก
สบายดี
สบายดี
เออเนาะมามารอบหน้าเจ้าสบายดีเป็นเด้อมารอบหน้าเด้อ
<laughs>
<laughs> เออเนาะทางนี้ก็เพิ่นปลูกหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสบายดีโอ้เนาะ <laughs> เจ้าเจ้าชื่อจั่งใดอันนี้น่ะฮะเฟิร์มเฟิร์มบ่
โดยเปิ่ม
<laughs> จักปีแล้วอายุจักปีเนาะนี่อ่า
สามสิบปี
สามสิบปีเนาะ
โดย
เออเจ้าก็ไปหาหน่อไม้เองเนี่ยโอ้ไปหาเองไปหาอยู่ไสเนาะนี่
อยู่แบบ
อยู่ห้วยพูเจ้าไปผู้เดียวบ่ย้านบ่นี่บ่ย้าน <laughs>
พี่ว่าเขาก็ว่าสิคุกเลย เราเริ่มบยาน
เออ
เออเนาะเพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้เองนี่แหละพี่น้องเนาะนี่ต้มหยังซะอันนี้ต้มหัวหยังอัน
เพิ่นได้พาถามตรงไปเลยใช่
อ๋อตาลบ่
โดย
<laughs> โอ้เพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเนาะน้ำในพื้นไฟใช้แบบใดซะซุมื้อนี้
บ่มีได
เออ
น้ำก๊อกไปแล้วบอกว่าก๊อกแม่เราก๊อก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 กระใสน้ำเอ้ยพี่แหละเพิ่นเองก็ยังบ่มี
โดยโดยเนาะ <laughs> อ๋อยังบ่มีเป็นของตัวเองว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อืมโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าซั่นก็ได้สัมภาษณ์สอบถามเบิ่งเรื่องราวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คืออันลูกเป็นลูกสาวของเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เป็นตาอีตนสงสารเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหากว่าท่านใดที่อยากอ่าช่วยเหลือกับครอบครัวของเพิ่นก็ช่วยเหลือเข้ามาได้เนาะเพราะว่าตอนนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็อยากพาน้องไปหาหมออยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ก็คือเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือขาดเคินเรื่องอ่าเงินทองทองนั่นแหละเนาะที่ว่าบ่สามารถพาน้องไปได้เนาะตามที่ว่าแซนเบิ่งนี่ก็อาการของน้องก็ยังเป็นแบบอ่าวูบๆวาบๆอยู่เนาะถ้าว่าเราไปบำบัดหรือว่าไปรักษาแบบจริงๆจังๆนี่อาจสิดีขึ้นกว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตามที่ว่าแซนเห็นเนาะอ่าก็เห็นแล้วก็เป็นตาอีโตนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแบบเพิ่นนี่ไปทางใดบ่ได้เลยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะไปทางใดบ่ได้เลยแบบคันสิไปก็บ่ได้เนาะแบบว่าเราปะบ่ได้หั้นนะก็คือเห็นนำกันนั่นแหละเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นนี่สิมักแบบว่าอ่าไปนั่งอยู่ริมทางพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ริมทางแบบเวลารถมานี่ก็เพิ่นสิมานั่งเบิ่งในรถซี้เนาะอ่าอ่าซะเนาะจั่งใดก็โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ว่าแสนก็สิได้เดินทางไปเวียกต่อแล้วเนาะก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากช่วยเหลือก็ช่วยเหลือเข้ามาได้เนาะว่าแสนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อเนาะก็สำหรับคลิปนี้ว่าแสนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี